Nissan NP300 navara 2.5e King Cab เกียร์ธรรมดาปี 2018 โปรโมชั่นของเราที่ 255,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ cab เปิดได้เกียร์ธรรมดาสภาพดี ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คนซื้อรายรับอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆ ขับดี body สวยค่ะ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก กล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD แอร์เย็นเจี๊ยบใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ มีแม็กไลเนอร์พร้อมขนของได้เยอะเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ